การดูแลฐานผ่านศึกนะคะผู้ที่ได้เสียสละเพื่อประเทศชาตินั้นมณฑลฐานบกที่สามร้อยสิบได้ลงพื้นที่ไปพบปะเยี่ยมเยียนค่ะพร้อมทั้งนำสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นนะคะไปมอบให้แก่ฐานผ่านศึกนอกประจำการในพื้นที่จังหวัดตากค่ะ พลตรีสมบัติบุญกอแก้วผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่สามร้อยสิบในฐานะหัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ฐานผ่านศึกเขตตากพร้อมด้วยรองหัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ฐานผ่านศึกเขตตากผู้บังคับกองพันฐานราบที่หนึ่งกรมฐานราบที่สิบสี่กำนันตำบลตลุกกลางทุ่งและเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสมได้ลงพื้นที่ตำบลตลุกกลางทุ่งอำเภอเมืองจังหวัดตากเพื่อไปพบปะเยี่ยมเยียนพูดคุยให้กำลังใจฐานผ่านศึกนอกประจำการซึ่งอดีตนะคะเคยเป็นฐานกองประจำการในสังกัดกองพันฐานราบที่หนึ่งกรมฐานราบที่สิบสี่หรือว่ากองพันฐานราบที่สี่กรมฐานราบที่สี่เดิม โอกาสนี้ค่ะทางคณะยังได้นำถุงยางชีพสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นผ้าห่มกันหนาวไปมอบช่วยเหลือเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนสร้างความอบอุ่นให้แก่พี่น้องฐานผ่านศึกเหล่านั้นด้วย นอกจากนี้นะคะโรงพยาบาลค่ายวชิรปราการยังได้จัดชุดแพทย์เคลื่อนที่บริการตรวจสุขภาพเบื้องต้นให้กับฐานผ่านศึกและครอบครัวพร้อมให้คำแนะนำด้านการดูแลรักษาสุขภาพวัดความดันโลหิตและก็มอบยาสามัญประจำบ้านเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจในการดำเนินชีวิตตลอดจนแสดงความระลึกถึงและยกย่องผู้ที่ได้เสียสละเพื่อประเทศชาติอย่างสมเกียรติชายชาติทหารค่ะ